ตาเขาเป็นมิตรนะ
แล้วก็ไปไปซะ
หน้าตาเขาเป็นมิตรนะไอโจ
พี่เห็นกระเป๋าอะไร
มิจฉาชีพไปดิ
หนึ่งห้าหนึ่ง
ชักโมโห
ยอมใจ
นั่น
ไอ้สัตว์ถ้ากูออกไปแล้วกูจะถุยน้ำลายใส่หน้ามึงถูกเหี้ย
มันดื้อ
These fast times, chasing lifelines for a lifetime. I've had my heart in the right place at the wrong
เออาก็ว่ารักเออาก็คิดถึงแต่ไม่เคยซึ้งไม่เคยสนใจไอ้คนที่ไม่รู้เฮ้ยพี่ชาย
ใช่ไหมครับ
มันคงถึงช่วงเวลาของพี่แล้วสินะ
โอเคแป๊บนึงนะ
ตามไป
ไม่พร้อมใส่สูทขาวอ่ะ
อะไรนะพี่
ไม่พร้อมใส่สูทขาวอ่ะ
ใครใครพี่อะนะ
อืม
จะย้ายแก๊งเหรอ
ถึงเวลาก็บอกถึงเวลาแล้ว
ถูก
ไม่เอาอ่ะไม่เอา
ไม่เอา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  Hello everybody อะไรหายครับขออีกรอบนึง
อ่าบูมีดครับบูมีด
โบมีดเหรอ
ครับ
อ่าฮายองเซโย
พี่ชายสุดที่รักผมจะตามมาด้วยปะเนี่ย
ใครโดนบ้างอะไม่รู้ดิ
อะไรนะ
นี่ฮาวนี่ฮาว
ให้
ให้
นี่ฮาว こんにちは
โอ้ว่า
ไม่เกี่ยวหรอกคนดูมอดเดิมเลยมอดเดิมกับวันที่เล่นเมื่อวานเลยเมื่อวานก็ไม่กระตุกเห็นปะ มันเป็นที่เฮี้ยอะไรวะ อันนี้มอดเดิมกับเมื่อวานเลยเว้ยคนดูเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ได้ลงอะไรเพิ่มเลยแม่งเป็นที่เฮี้ยอะไร stream อ่ะ
บังคับคราวหน้าผมจะปฏิบัติให้ดีกว่านี้ครับพูดอย่างนี้
จะปรับปรุง
พี่วาขอขอตังค์หน่อยครับ
ผมบอกถ้ายังใช้งานด้วงแบบนี้
โจ
ตายแน่
จะตีตูดแกมาขอตังอะไรสิ
เอาถ้าถ้าคนเยอะขอไม่ได้หรอ
เป็นบิลลี่สองเหรอแย่เหรอช่วงนี้
ใช่เปล่าอะไรอ่ะ
สี่เก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ด
มาจะให้เหรอคะ
แต่หน้าตาเขาเป็นมิตรนะ
แล้วก็ไปไปซะ
หน้าตาเขาเป็นมิตรนะไอโจ
พี่เห็นกระเป๋าอะไร
มิจฉาชีพไปดิ
หนึ่งห้าหนึ่ง
ชักโมโห
ยอมใจ
นั่น
ไอ้สัตว์ถ้ากูออกไปแล้วกูจะถุยน้ำลายใส่หน้ามึงถูกเหี้ย
มันดื้อ
มึงเอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเขาให้มาผมก็ให้พี่ต่อ
กินได้ปะวะ
ชีวิตพี่น่าสงสารนะ
กินไม่ได้วะ
ได้ค่ะ
ดูดิชื่อไม่มีใครขึ้นมาเลยมีพี่คนเดียวอ่ะ
เขาเรียกว่าพูดเสียสละเว้ยเพื่อสามสิบกว่าคนอยู่รอด
เขาเรียกว่าผู้พลาด
ไม่ใช่เสียสละ
ไม่เขาเรียกว่าพลาด
เสียสละโจ
เออน่าจะเป็นที่เน็ตอ่ะคนดู
ได้ค่ะ
เสียสละ
อันนี้เห็นไม่ได้ให้เราไปรับใช่ปะถามให้ถามให้ถามให้
พี่ให้เขาไปรับไหมผมได้ยินเขาพูด
ครับ
จะให้เขาไปรับไหม
ถามให้ค่ะอ่ามีโทรศัพท์ขายเหตุแล้วจะให้ไปรับไหมฮะถ้าจะให้ไปรับก็ส่งจีมาเด้อ
ได้ครับ
เอ่อ
หนึ่งห้าหนึ่งเท่าไหร่
โทรศัพท์ได้ใช่ไหมหนึ่งห้า
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
พันห้าแล้วก็เห็นมีเบอร์นี่ปะกระเป๋าสามสองเก้าครับ
เองนมเย็นหรือเปล่า
เบอร์เอวา
สี่เจ็ดสามเจ็ดสองเดี๋ยวเสร็จรอถ้าให้ไปรับก็ส่งจีมานะ
ติดเลยงี้
ไอ้ด้งเหม่อเหรอ
แต่บ้านเรียกตามติดเลย
ใช่ค่ะเหม่อโอเคสี่เจ็ดสามอ่า
อันนี้คือว่าออกปุ๊บออกปุ๊บก็ส่งจีไปเลย
เนียนไหมวะคนดู
ให้บอกก่อนว่าจะให้ไปรับ
อ่าตอนนี้คือจะให้ไปรับถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่
เพราะว่าเพราะว่ามัน random เพราะว่ามัน random ไงเหตุถ้าเกิดแบบเหตุคิดว่าเหตุ random ไปจุดที่ปลอดภัยเหตุก็มาส่งให้เพื่อนหรือให้เราก็ได้อ่ะคิดว่าไม่ปลอดภัยก็ส่งส่งจีมาให้วาก็เลยว่าไม่
โอเคโอเคครับ
โอเคค่ะ
ก่อนดาวยี่สิบห้าดวงนะครับ
เราเขาส่งจีขวัญใจแล้วก็เตะๆอยู่แถวนี้โจ
อ้าว
ไม่มาไม่มาส่งนะ
ขอโทษครับขอโทษครับ โจเนียนดูกับสาวเปล่าโอ้ความคิดไอ้เหี้ยความคิดแม่ง
เชี่ยโจสัตว์
เอาเห็ดไม่พูดเงี้ยเอ้ยพี่เห็ด
เพื่อนรักกูไม่อยู่เหรอ
พี่บังออกไปซ้อมแล้วถ้าเขารู้เขาคงเสียใจแย่ที่พี่เข้าตู้อะ
ถูกก็คงจะเป็นมันที่มาหากูก่อนมึง
ไม่ไม่ยังไงผมก็มาก่อนเพราะว่าผม
ใช่หรอ
ใช่ผมว่าง
ไม่ได้ทำ
ใช่
บอกเพื่อนกูด้วยนะว่ากูโดนละ
เออพี่ชีวิตยังอีกยาวไกลเว้ย
มึงพร้อมหรือยังวะไอ้โจ
พร้อมอะไรแล้วพรอันนี้คือพรพี่ยังไม่ใช้ใช่ปะอะไรนะพี่
ฮัลโหลครับ
โอ้ย
ครับเอาสเต็กสองครับที่ตู้เอ๋อ
สามสามสามเผื่อเลย
ใช่ครับใช่ใช่สามครับสามเลยสามเลย
ลงละตีน่าจะเช้า
มึงพร้อมหรือยังวะ
พี่เอางี้พี่พรพี่อ่ะยังไม่ใช้ใช่ปะตอนเนี้ย
ป้าพี่ไม่ใช่พรพี่ใช้พอสมั้งรู้สึกในห้องน้ำ
ไม่ใช่พรแบบพรขอได้หนึ่งข้อจากดูไว้อ่ะ
อ่าฮะ
พี่ว่าพี่จะใช้ทำอะไรวะ
ไม่รู้ว่ะแต่ถ้าถ้าแต่ถ้ากูเป็นคนเลือกใช่ปะ
อืม
น่าจะเอามึงเข้าตู้แล้วทืบหน้ามึงอ่ะที่สำหรับตูนะสำหรับกูส่วนตัวนะ
กูนับสิบเก้าดวงอะไม่พี่เห็นเอาสาระ
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้เลยพี่เฉยๆเรื่องพรอ่ะก็ให้ตู้ตัดสินใจไง
แต่พี่ดูโดแต่ NTR ดูดูเหมือนจะโดนอย่างเดียวเลยนะ หรือว่ามันเพิ่งเริ่มวะ
ถึงอะไรนะ
โดนเนี่ยไอโดนโดนอุ้มเนี่ยโดนตีเนี่ย
หลายๆอย่างวะไม่รู้เหมือนกัน
แต่ผมว่าพี่
มันคนใหม่ด้วยแหละมั้งก็เลยแบบ
แต่ผมว่าพี่ขาดคนนำเว้ย
ก็ไม่ขาดนะก็ไอ้ตู้ไง
เอาเหรอผมผมผมไปฟังขอพูดมาผมเอาผมมาพูดตาม
ฟังใครอ่ะอีกไอ้เอ็มจีสัตว์
ไม่พูดข้างๆเลยข้างในพูดข้างใน
อ๋อ
มีพี่บัง
นึกว่าสัปดาห์
ผมไม่อยากผม
นี้ไอ้สัตว์
ผมไม่อยากเอ่ยชื่อเขา มีเขาผมแล้วก็พี่บัง
อ่า
แต่เขาอะไม่มีแก๊งคนที่พูดอ่ะเขาเป็นคนพูด
อ่าเขาพูดว่าไงนะ
เขาบอกว่าขาดคนนำแบบนำแบบเป็นเป็นแบบคนแก่อะเอาง่ายเป็นคนแก่อะเอาง่ายขาดคนแก่อะ ใช่
ไอ้เหี้ยคงถึงเวลาแล้วสินะ ว่าแล้ววันนี้ต้องมาถึงกู
ใช่
เข้ามาส่งละ
ครับ
ขอขอเอาเชฟที่ชื่อแก่มาส่งได้ป่ะครับ เรื่อง
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าเลย
แกะเวนกินหนึ่งครับ
อ๋อโอเค
เอ่อหนึ่งสองแปดครับ
สี่เก้าเจ็ดครับ
หนึ่งห้าหนึ่งครับไม่ใช่มึงไอสัตว์ซื้อเองนะ
โอเค
เหี้ยสภาพกูอยู่งี้ยัง
ขอจานหนึ่งพี่เด็กเฮียเลยสามจานเอามาจานหนึ่ง
กูซื้อมาสองเชฟเอามาอีกจานได้ไหมครับ
ได้ครับ
เก็บเงินที่มันเลย
เท่าไหร่ครับ
กระเป๋าหนึ่งสองแปดครับ
เท่าไหร่ครับ
อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบ
สี่เก้าเจ็ดครับ
แปดร้อยไม่ใช่เหรอครับรวมส่ง
อ้าว ก็คนนึกว่าให้
คนละเคสครับคนละเคสคนละเคสไงมันถือว่าคนละเคส
ไม่ก็นาศิลาพูดไงคนดู แต่คนตีนไม่เห็นเฉยๆทำไมมันอุ้มมันดูไม่เดือดเหรอวะคนคนติดคุกก็ไม่มีเอ้ยหอผ่านด้วย
น่าจะน้อยมั้งดูทรงแล้วน่าจะมีคนมาเพิ่มรอไหมสนใจรอไหม
รอพี่ผมรอจนพี่ออกอ่ะ ไม่งั้นผมไม่มาอยู่ตรงนี้หรอก
เป็นรับเลยไง
ไม่ได้ไปรับเหงา
เอาเหรอไม่มีใครอยู่เลยในแก๊งมึงอยู่คนเดียวอ่ะ
แก๊งก็ซ้อมเขาซ้อมมันอยู่
อ๋อเกือบสิบห้าปีที่กูไม่ได้เข้าตู้นี้ แม่งหวนคืนจนได้ รู้ว่าสมัยกูแสกกลางเหมือนมึงอ่ะ
ทำไมพี่
ตีแรงแฟนแทนไปเรื่อยแต่กูไม่เคยเข้าตู้ ทิ้งซะ ถ้ามันดูดแล้วมาขนาดนั้นทิ้งดีกว่า จริงจะดูดเลยทิ้งเถอะ
ทีนี้ผมไม่เคยสัมผัสคำว่าเออเลย
เฮียถ้าดูดแล้วขนาดนั้นทิ้งดีกว่าเชื่อกูดิ
จริงนะในสงครามอ่ะ ผมจะเป็นคนที่ยืนอยู่คนสุดท้ายตลอด อันนี้เรื่องจริงเลย
เล่นเป็นจังหวะแข็งสุด อ๋อช้านะช้าไม่หานะก็ช้า โอ้โจเหี้ยควาย
อะไรพี่ ผมแค่ว่าผมนึกถึงสมัยก่อนเฉยๆผมฝึกเป็นพี่บังอยู่พูดน้อยๆให้คนเขาลุ้น
อ๋ออ่าอ่าก็ยืนจุ้ยบุหรี่วันๆไม่ทำเหี้ยอะไรใช่
ใช่แล้วก็เอ้ยพี่อย่าด่าพี่บังแบบนี้
อ๋อขอโทษ
ส่วนใหญ่คนเขากลัวพี่บังเพราะพี่บังเขาชอบมาแบบสมมติว่ามีเรื่องใช่ไหมพี่
อ่า
พี่บังเข้ามาแล้วพูดแบบเอ้ยมึงทำอย่างนี้ทำไมแล้วพอเฮียนั่นเล่า พี่บังก็หายไปประมาณห้านาทีแล้วกลับมา
อ่าแต่ถ้าเขาเปลี่ยนน้ำพาร์ทนี่ไม่รู้ไม่รู้เริ่มเปลี่ยนหรือยังอ่ะยังเปลี่ยนอยู่วะ
<laughs> ไม่เปลี่ยนเหรอพี่ให้ให้แฟนทำแล้วพี่บังเขารุ่นใหญ่จะตาย พี่ว่าถ้าพี่เปรียบสงครามได้อะพี่ว่าสงครามแม่งเหมือนกับอะไรวะ
ของข้าแม่งเหมือนดอกกุหลาบเว้ย
ทำไมวะพี่
มันสวยงาม แต่มันก็มีหนามทำให้เราเจ็บปวด
พี่รู้ว่าสำหรับผมสงครามแม่งคืออะไร
อือฮึว่าไป
สงครามแม่งก็เหมือนหน้าผา
ทำไมวะ
ถ้าเธออยากมาหาก็ให้เธอมาเลย
ถ้าเธออยากจะเมาจะพาไปเมกสามเพียว เห็นเธอเป็นแค่เกมและทางผ่านเท่านั้น baby เธอไม่ได้กังวลอะไรมันแค่คืนเดียวเท่านั้นฉันก็ไม่ได้คิดอะไรเธออย่าเพิ่ง
สมัยก่อนผมก็เคยแบบว่าบ้าสงครามนะเว้ยพี่แก๊งสมัยแบบผมเป็นหัวหน้าแก๊งอะ
อ่า
สมัยแบบ
ใช่หรอ
สมัยแบบว่าวัด
เลยเป็นหัวหน้าแก๊งเหรอ
สมัยวัดแรกๆเลยใช่ใช่
เฮ้ยใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่
มึงเกิดแล้วเหรอตอนนั้นคือมึงเกิดแล้วเหรอ
เกิดแล้วเกิดแล้วแต่ผมไม่ได้ แต่ผมปลอมตัวตอนนั้นอะอ่ะไม่ไม่ใช่ตอนนั้นแต่ตอนเนี้ยผมปลอมตัวอยู่แล้วใครมาเนี่ยไอสัตว์ไอ้เหี้ย สมัยนั้นใช่ปะผมทำสงครามบ่อยมากจนแบบ สงครามมันทำร้ายอะ
อือฮึ
ผมเลยย้ายไปทำรถ สงครามมันรันทดผมเลยทำรถประชดสงคราม
มึงฟังกูนะโจมึงฟังกูนะ ทำมือเป็นตัว L อ่ะ ปลดล็อกแล้วมึงไปไหนก็ไปไป คนเข้าตู้เพิ่มมึงค่อยมาไปกูอยู่คนเดียวดีกว่าไป
พี่เชื่อผมปะ สงครามมันก็เหมือนชีโต๊ดอะถ้าเธออยากโบสสบดโกดเคสนะเว้ย
เฮ้ยบ้า ไปไหนก็ไปไปกูอยากอยู่คนเดียวแล้วไป
ไม่ได้ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีคนมา พี่เตียนที่ไหนเลเบลเหรอ ไม่อันนี้คือพี่ตัวหลุดป้าหรืออะไร
อ๋อเฮียอะไรๆ
เออถ้าตัวหลุดไม่น่ามีใครเข้าแล้วแต่เดี๋ยวผมรอพี่ออกแล้วกันผมเหงา
กูไม่ได้โหลดกู
ไม่อ่ะแล้วบอกหลุดแล้วบอกรอเฮียอะไรสรุปหลุดไม่หลุด
ไม่ไม่รักเพื่อนมากไปหน่อยไงรักน้องๆมากไปหน่อยก็เลยแบบนิดนึง ผู้หญิง อ้าว
ช่วยรับสายหน่อยนะถ้าไปเธอก็ไม่ตอบเธอเริ่มหายบ่อยละ แค่อยากรักษาเธอไว้ตลอดเหมือนกับตอนที่ผมรักษาควันไว้ในปอดอะ